ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับโอวันติน
ลุ้นกันต่อกับซุปเปอร์เกมรักโลกนะครับน้ำทุกหยดมีค่าหยดนี้ก็เช่นกันครับ
มาถึงด่านของโอวัลตินครับเพิ่มหมอเพิ่มช็อกด่านนี้น้ำทุกหยดมีค่าต้องรักษาไว้มันจะได้ไม่หมด <laughs> ง่ายๆเลยต้องรับหยดสุดท้ายของหัวหน้าแก๊งก็ได้รับไม่ได้คิดท่าสวยหนึ่งท่ากระโดดลงน้ำ <laughs> น้องไก่พร้อมแล้วไปได้ นี่ครับถึงหน้าเขาจะดูง่วงนะครับแต่เขาก็เล่นเร็วนะครับ ระวังเลยครับไก่ครับมาแล้ว ก็ว่าโอ้โห ก็ว่าโอ้โห เฮ้ย น้องลิฟ ไปได้ครับ เอาละครับลิฟครับ ค่อยๆครับลิฟค่อยๆมันสุดจะเอื้อมากโอ้ย เงียบ มาแล้ว ยังไง โอ้โห เงี้ยว <laughs> น้องฮิมโอ้ย ไปได้ เอาละครับฮิมเฮ้ยเฮ้ยฮิม ฮิมฮิมเฮ้ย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 ไปง่ายๆทุกคนแหละมาแล้วครับ ได้ไหม
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เด็กๆจะต้องทายว่าฮิมจะรับหยดสุดท้ายได้หรือไม่ครับได้ไหมครับ ยิน
ได้ครับ
มาร์ค
ได้ครับ
โบ
ได้ค่ะ
ฮิม
ได้ค่ะ
ได้เพราะอะไรครับยิน
เพราะว่าในการที่เขาจับไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นการทรงตัวระยะอะครับทำให้ถ้าล่วงมาข้างหน้ามันเป็นทรงกลวยมันก็อาจจะไหลลงมา
ทายว่า
ได้ครับ
ได้ครับฮิมครับอย่าให้เพื่อนผิดหวังนะครับเราทำได้ใช่ไหมจ๊ะ
มาแล้วครับ ได้ไหม ได้ไหมโอ้ย และในด่านของโอวัลตินเพิ่มบอลเพิ่มช็อกทำได้คนเดียว โอ้ย
ทำได้ถูกต้องครับ และเวลาสะสม5วินาทีรวมเป็น10วินาที เก่งมากครับเรามาปลูกต้นไม้ช่วยซับน้ำกันดีกว่ากับภารกิจเกมหัวหน้าแก๊งขี้เกียจครับ
มาถึงด่านของซูโม่มินิคุกกี้ว้าวด่านนี้นี่ต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ไม่ให้น้ำป่าเนี่ยมันไหลมาโดนเราดูแล้วคุณครูไม่ใช่คนไทยแน่นอนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเอ้ยยังไงฮัลโหลฮัลโหล What's your name? What's your name?
Belsan.
เบนสันเนี่ยไอ้หัวหน้าแก๊งขี้เกียจเย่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 ไอ้เดอะฟอร์เดอะแฟนไอ้เราเที่ยวอยู่เลยไอ้บอกว่าถึงไปก็เอาตุ้มอะไรเว้ยโอเค เย่ รู้เรื่องหรอ ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ น้องซันครับถ้าพร้อมแล้วไปได้ นี่ครับเงี้ยวหมุนครับโอ้โหดูซอน เอาละครับซอนมาด้วยความรวดเร็วครับแต่ตัวสั้นไปนิดนึง เอาเร็วโอ้ยโอ้โห ต้นไม้ ล้ม น้องอาม มาแล้วครับมาแล้วครับอาร์มครับ อาร์มครับ โอ้โห เอาละครับตอนนี้ปั๊บแล้วมาแล้วครับ น้ำป่าทำไมโอ้ แม่ น่าเสียดาย เราไปดูน้องฮากรีมดีกว่าไปได้ มาแล้วครับค่อยๆมาครับ โอ้โห ใจเย็นลูกใจเย็น แหม น้ำป่ามาถึงครูแน่นอนเร็วๆ น้ำมาแล้วเอ้า น้ำมาเอ้ย และในด่านซูโม่มินิคุกกี้ไม่มีเด็กคนไหนปลูกต้นไม้ได้ทันน้ำจึงท่วมคุณครูหมดเลย
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย วันนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราปลูกต้นไม้ครับ พิมพ์ครับปลูกต้นไม้ให้เร็วกว่าน้ำนะลูกนะทำได้รับ5วินาทีครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ สูสีครับสูสีมาก น้ำมาแล้วพิมพ์เร็วหน่อยพิมพ์เร่ง สำเร็จครับมา ได้เวลาสะสมอีก5วินาทีรวมไป15วินาที อีก2เกม10วิ
ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเจอกัน
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ถ้ายังจำได้พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว